เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เหมือนมันจะวางเด็กไว้นะน่ะโดน วางเด็กแล้ว ทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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  สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็ก LAK นะ คือวันนี้นะผมเนี่ย เดินทางเข้ามาในป่าที่มีน้ำยาพิษนะทุกคนก็คือผมเนี่ยจะไปดูตรงแคมป์นะ แต่ ผมเนี่ยกาจะขึ้นไปถ่ายให้ทุกคนดูด้านบนนะ ไม่รู้ว่าผมระหว่างทางที่ผมเดินมาเนี่ย ได้ยินเสียงใครไม่รู้นะทุกคน จากฝั่งโน้นนะ ผมก็เลย ได้ตัดสินใจที่จะเอากล้องขึ้นมาถ่ายทุกคนดูนะทุกคน คือเป็นเสียงอะไรไม่รู้นะเหมือนเสียงผู้หญิงนั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปดูกัน ผมก็จะให้ทุกคนได้ดูพร้อมๆกันเลยนะ ได้ยินเสียงแปลกประหลาดนะเหมือนเสียงผู้หญิงกรี๊ดยังไงไม่รู้เหมือนกัน แต่เสียงเนี่ยมันได้เงียบไปละ ไป ลองไปดูกัน เหมือนจะได้ยินเสียง แถวๆบริเวณนี้นะนี่แหละนะ แล้วศพเนี่ยผมก็ได้ทำตามศาสนาไปเรียบร้อยแล้วนะทำตามพิธีไปนะทุกคน เดี๋ยวผมจะ เฮ้ย ดีไหม เสียงใครไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าเสียงใครนะ มันมาจากฝั่งข้างในนี่แหละ ป่ามันทึบนะมองอะไรไม่เห็นเลย ไป เดี๋ยวลองออกไปดู เหมือนได้ยินเสียงอยู่ ด้านในนะ พาทุกคนเข้าไปดูดีกว่าเสียงอะไรกันแน่ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยทุกคน ใครไม่รู้นะ เห็นหรือเปล่า เหมือนกำลัง ร้องเพลงกล่อมเด็กยังไงไม่รู้นะ ผม ทนดูดิ ลักษณะเนี่ย เหมือน นางยักษ์ที่ ลุงชัยเนี่ยได้เป็นคนเจอนะ เหมือนนางยักษ์คนนั้นเลยนะ ลักษณะเหมือนไหม ผมก็ดูคล้ายๆนะ เฮ้ยใช่เลยแหละนั่นน่ะ ไอ้นางยักษ์คนนั้นนั่นนะ เฮ้ย แล้วผมได้ยินข่าวเนี่ยคือ ไอ้นางยักษ์คนเนี้ย เหมือนมันจะเอาลูกคนอื่นมาหรือเปล่า แล้วมันอุ้มเด็กอยู่นะ เนี่ยมีเด็กอยู่ตรงมือด้วยเฮ้ยมันทำอะไรวะ เฮ้ยเหมือนมันกำลังจะฆ่าเด็กนะ เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไร เหมือนมันจะบีบคอเด็กนะเมื่อกี้ ทำอะไร คือ เด็กเนี่ยใช่ลูกมันไหม ที่ผมได้ยินข่าวเนี่ยคือเหมือนมันขโมยลูกคนอื่นมานะ โอ้ยเดีย โหเสียงร้องเพลงมันหลอนมาก ดูหลังต้นไม้นะ แล้วคือเสียงร้องเพลงเนี่ย หลอนมากเลยนะทุกคน โอ้ดินเสียงร้องมันโหยหวนมากเลยนะ แล้วเด็กเนี่ยผมรู้สึกเหมือนว่าจะเสียชีวิตยัง ว้าวเฮ้ย เหมือนมันจะห่วงลูกหรือเปล่า ไอ้นางยักษ์คนเนี้ย มันร้องเพลงน่ากลัวมากเลย อะไร ฮะ ทำไมร้องเพลงน่ากลัวอย่างวะเมื่อกี้ เหมือนมันจะเข้ามาทำร้ายผมด้วยแหละ ไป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 หลบกันหลบกันหลบกัน แล้วผมเนี่ยเดินมาเจอในป่าเฉยเนี่ย นางยักษ์เนี่ย ที่ลุงชัยเนี่ยได้เจอนะทุกคนคนเนี้ยแหละ รู้สึกเหมือนมันจะร้องไห้ ชี้หน้าใหญ่เลย ผมจะพยายามดูนะว่าในมือเนี่ย เด็กคนนั้นเนี่ยได้ตายไปหรือยังนะ เหมือนนายยักษ์คนนี้จะห่วงลูกมากเลย ห่วงเด็กมาก จะทำอะไร จะทำอะไร ใช่นางยักษ์ไหมเนี่ย เหมือนมันจะ ไล่ผมเนี่ยออกไปจากที่นี่นะ แล้ว ร้องไห้ตลอดเวลาเลย มันโดนอะไรกันแน่เนี่ย จริงๆผมไม่ได้มาดูนะ แต่ได้ยินเสียงแปลกประหลาดเลยลองเข้ามาดู สุดท้ายได้มาเจอกับไอ้นางยักษ์คนนี้นะ แล้วมันเอาหินได้ปาผมใหญ่ดูดิ โยนมาละ เหมือนมันจะร้องไห้ตลอดเวลา แกเป็นไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ท่าทางไม่ดีแล้วทุกคน เหมือนว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เหมือนมันจะวางเด็กไว้นะน่ะโดน วางเด็กแล้ว ทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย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  อุ้ย โอ้ ผมว่ารีบไปจากที่นี่ดีกว่าทุกคน รู้สึกมันจะอาละวาดเยอะเกินไปละ ไป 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 เรารีบไปดีกว่า ทุกคน ผมเนี่ยได้หนีแล้วก็กลับมาถึงแหล่งน้ำแล้วนะ คือนางยักษ์คนเมื่อกี้ ไม่รู้ว่ามันเนี่ยอาฆาตอะไรนะ ผมไปใกล้ๆเนี่ย โห ไล่ผมเนี่ยสุดเลยเมื่อกี้ จนต้องหนีนะ แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กที่อยู่ตรงมือเนี่ย ใช่ลูกมันหรือเปล่า ต้องหนีป่าราบเลย โห แล้วกรี๊ดเนี่ยน่ากลัวมาก โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทาง เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างนะ วันนี้ผมคิดว่าช่วงเย็นแล้วด้วย คงจะไปข้างบนที่ผมเจอไอ้กลุ่มนั้นเนี่ย เทน้ำยาพิษลงในน้ำเนี่ย คงไปไม่ทันนะ เดี๋ยวมันจะอันตรายกว่าเดิม เดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันด้านล่างดีกว่า ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอีกเนี่ย ผมจะอัปเดตให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือกลับมาถึงข้างล่างหมู่บ้านแล้วทุกคน แต่ก็ยังไม่ถึงหรอกนะ อีกไกลอยู่เหมือนกัน แต่ตรงเนี้ยก็น่าจะปลอดภัยละ คือเมื่อกี้นะครับ ผมเนี่ยได้เดินทางลงมานะ แต่ได้ยินเสียงไอ้นางยักษ์เนี่ย มันกรี๊ดตลอดเวลาเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร มันโมโหอะไรมานะ ผมว่าน่าต้องให้ลุงชัยเนี่ยมาจัดการมันหรือเปล่า นี่ หนีเนี่ยเหนื่อยมาก แล้วน้ำเนี่ยผมก็ไม่กล้าที่จะล้างหน้าด้วยนะ เพราะว่ามันมีพวกยาพิษยาอะไรอยู่นะทุกคน ก็คือป่าแถบนี้มันอันตรายนะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยเจอกันที่วิดีโอหน้าดีกว่า ผมขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะ ไปกัน